ตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับมาอยู่3วันแล้ว
คิดถึงเริ่มคิดถึงที่บ้านแล้วครับ
ผ่านบทเพลงนี้ ถึงเธอคนดี
ตัดผมใหม่เป็นไงบ้างชินไหม
ไกลกันอย่างนี้คิดถึงกันมาก
ชินแล้วครับสบายหัวเลยครับ
สบายหัว
มาย
โอเค
ฝากไปกับฟ้าลมฝ
ฝากบอกอะไรทางบ้านไหม
ก็คิดถึงครับ
คิดถึง
แค่นี้เลยครับ
นช่วยไป
อ๋อแค่นี้เลยนะครับโอเค
ดลใจเธอที ว่าคนทางนี้
คุยกับเพื่อนๆบ้างนะครับ
อ๋อคุยอยู่แล้วครับ
คิดถึงคนดีตลอดเว
ครับบรรยาย
ลา
ตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับมาอยู่3วันแล้ว
คิดถึงเริ่มคิดถึงที่บ้านแล้วครับ
ตัดผมใหม่เป็นไงบ้างชินไหม
ชินแล้วครับสบายหัวเลยครับ
สบายหัว โอเค ฝากบอกอะไรทางบ้านไหม
ก็คิดถึงครับ
คิดถึง
แค่นี้เลยครับ
อ๋อแค่นี้เลยนะครับโอเค คุยกับเพื่อนๆบ้างนะครับ
อ๋อคุยอยู่แล้วครับ
โอเค นะครับบรรยาย